ใครเวียนหัวบ้านหมุนมูบบ่อยตึงคอบาา่าไหลมือเท้าชาแขนขาอ่อนแรงนะคะหยุดฟังคลิปนี้แค่หนึ่งนาทีนะคะตัวช่วยที่จะทําให้คุณหายจากความทรมานนี้ค่ะเวียนหัวแล้วก็บ้านหมุนหมุนหลังจากนั้นก็มาดูโทรศัพท์ตัวนี้ก็มาลองกินดูสักกล่องหนึ่งก่อนหลังจากกินไปได้สิบเม็ดมันก็ดีขึ้นหาย ก็ยังกินอยู่เรื่อยๆแล้วตอนที่กินไปสิบเมตรเนี่ยอาการมันดีขึ้นยังไงบ้างสิบเมตรอาการก็รู้สึกว่าเดินได้หลังจากที่นอนมาสองเดือนเต็มๆสองเดือนเต็มๆนี่คือเดินไม่ได้เลยเดินไม่ได้ไปไปห้องนงห้องน้ําไปอะไรไม่ได้ทั้งหมดอาบน้ําตัวเองยังอาบไม่ได้เลยจ้ะเพราะหลังจากกินได้สิบเมตรก็รู้สึกว่าลุกเดินได้อะไรได้ลุกเดินได้เพราะหลังจากนั้นก็ กินไปเรื่อยๆก็ขับรถไปนาไปดูนาไปดูน้นําไ<บ>ด้การผู้เปียนหัวบ้านคุนเป็นไงคะหายแล้วสัมผัสการเปลี่ยนแปลงว่าดีขึ้นตั้งแต่กี่เม็ดรแรกคะสามแคปซูลสามแคปซูลเท่านั้นเองนะคะ,คะดีขึ้นเลยค่ะแม่รู้เลยสามแคปซูลสามแคปซูลแม่ตื่นเช้าขึ้นมาร่งางกายแม่ไม่ได้เหมือนก่อนแม่จะกระปรี้กระเป๋าลุกแต่เช้าแล้วนอนเต็มอิ่มปกติแม่นอนถ้าแม่ลุกแล้วแม่ไม่หลับคโอปุ๊บแม่หลับ นอนทรมานเนียคะช่วงที่เปนทรมานมากทำไมถึงเปิดใจเลือกทานเคโอละคะถามเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านที่ก็เป็นเส้นเลือดตีสอบถามว่าเขาทานหนักมากแกเป็นหนักมากอายุดาวเท่าเดียวกันรุ่นราวคราวเดียวถามแกแกมาหาเหตุเทียนใหญ่ข้าพันศาเฮ้ยแล้วไหนว่าแกเป็นโรคเส้นเลือดตีบปากแกก็เบี้เวมือแกก็เหงีงอขาแข็งแกหักแล้วก็ตายไปข้างหนึ่งแกเป็นไงทำไมแกลุกได้เดินได้เขาบอกว่า เขาได้พบยาดีเอามาจากไหนได้โอเอามาจากไหนอาจารย์อาจารย์แนะนําคะเรียกได้ว่านะคะไปมีเพื่อนที่มีอาการแบบว่าแย่มากๆแล้วแย่มากๆแม่ยังเดินได้เขาเดินไม่ได้ปากก็เบี้ยวะผัวต้องป้อนข้าวเป็นหนักมากแล้วแต่ทานโอแล้วเขากลับมาแห่เทียนกับเราได้ใช่เราก็เห็นความเปลี่ยนแปลงเลยเปลี่ยนแปลงทันทีเลยใช่ไหมคะเขาถึงขนาดบนเลยให้แต่เขารับประทานยาอาจารย์ดีเขาจะเอาเทียนหญ่มาถวายวัด เขาทำริงๆชาตั้งแต่เท้าถึงถึงน่องนะตอนที่เป็นนะยืนเนี่ยยืนนานไม่ได้พอยิ่งยืนนานยิ่งชาหนักหนักสิบเมตรแรกนี่เลยสิบเมตรเนี่ยทุกคนนะคะเนี่ยแทงเดียวแหละอ่ะแทงเดียวแทงเดียวแหละรู้เรื่องอ่ะชามาห้าหกเดือนลองดูได้เลยถ้าไม่ดีผมก็ไม่พูดผมว่าคนที่รู้ผลเนี่ยจะต้องพูดความจริงไม่จริงนะผมผมไม่พูดหรอกครับเพราะว่าบาป กรรมเปล่าๆแล้วไปหลอก<ช>คนปราบกรรมใช่ค่ะนี่นี่นี่มันดีจริงเชื่อไม่เชื่อก็ลองดูแล้วกันมันจบแล้วคือเราได้สุขภาพกลับคืนมาแล้วอาการผมจบ